วัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องของ เอ่อในรายวิชาคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพนะคะ เรื่องการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางค่ะ วันนี้อาจารย์จะพูดในหัวข้อของมัธยฐานนะคะ หรือว่ามีเดียมนี่เองนะคะ เรามาดูความหมายของมัธยฐานกันก่อนนะคะ มัธยฐานคือค่าที่มีตำแหน่งอยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมดค่ะ เมื่อเรียบเรียงจากค่าน้อยที่สุดไปหาค่าที่มากที่สุดนะคะ หรืออ่าเดี๋ยวเราดูตรงนี้นิดนึงนะคะ เขาบอกว่าหรือจากค่าที่มากที่สุดไปหาค่าที่น้อยที่สุด แปลว่าให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยเขาให้เรามามากน้อยแค่ไหนนะ แต่ให้เราเลือกนำมันมาเรียงกัน จากค่าน้อยที่สุดไปหา ค่ามากที่สุดนะคะ เห็นไหม หรือนะคะ หรือจะหนูจะเรียงจากค่ามากที่สุดอ่าไปหาค่าที่น้อยที่สุดก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วหลายๆคนก็จะเรียงจากน้อยไปหามาก มากกว่านะคะอ่ะเราจะเราอาจใช้ตัวย่อ M E D หรือว่า M E D เนาะอ่ะก็คือย่อมาจาก medium เมื่อสักครู่นี้ค่ะ แทนค่ามัธยฐานของข้อมูล ค่ามัธยฐานอาจจะเป็นค่าใดค่าหนึ่งของข้อมูลก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นค่าที่มันมีการคำนวณขึ้นมาใหม่ ก็คือไม่ได้มีในปรากฏในตัวของข้อมูลก็ได้นะคะ ซึ่งมันไม่ตรงกับค่าของข้อมูลใดๆก็ได้นะอ่าค่ามัธยฐานนิยมใช้กับข้อมูล ซึ่ง อาจจะมีค่าที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าค่าอื่นๆนะคะ นี้ค่ะเรามาดูว่ามัธยฐานเนี่ยค่ะสามารถแบ่งออกได้ด้วยกันสองรูปแบบ มีวิธีการคิดสองรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือมัธยฐานของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ อ่าเห็นตรงนี้นะ ไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะคำว่าไม่ได้แจกแจงความถี่คือข้อมูลที่เขาให้เรามาเนี่ยเขาไม่ได้บอกจำนวนหรือว่าบอกจำนวนครั้งมาให้เรานะคะ ว่ามันมีจำนวนตรงเนี้ยมีซ้ำกันกี่ครั้งอ่ามีกี่ครั้งนะที่ได้แบบนี้อ่าไม่ได้บอกแบบนั้นมานะคะ เป็นบอกเป็นข้อมูลเพียวๆเรามานะคะ ดังนั้นเวลาข้อมูลมาโจทย์บอกว่าให้เราหาค่ามัธยฐานนะคะ สิ่งอันดับแรกเลยนะคะ ที่พวกเราต้องทำก็คือให้เรียงค่าของข้อมูลค่ะ เรียงค่าของข้อมูลจากน้อยไปหามากหรือหนูจะเรียงจากมากไปหาน้อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลย เราแล้วเราก็จะมาหา ตำแหน่งนะ ฟังดีๆนะ มัธยฐานนะคะ สูตรนี้นะคะ n บวกหนึ่งส่วนสองหรือว่า n บวกหนึ่งหารด้วยสองนี้นะคะ จะเป็นเพียงการแค่หาตำแหน่งนะ การหาตำแหน่งไม่ได้ให้ไม่ได้เป็นการหาค่ามัธยฐานนะคะ แต่เป็นการหาตำแหน่งที่ค่ามัธยฐานนั้น อยู่ อ่านั้นอยู่นะคะเวลาเราคิดแล้วว่าเอ้ยมันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่เราจะไปทำการเอาตัวที่ตัวเลขที่เราหามาได้เนี่ยค่ะไปคำนวณไปนับนะไปนับอ่ะว่ามันคือข้อมูลตัวที่เท่าไหร่ที่เราได้เรียงข้อมูลมาแล้วเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะต่อมาค่ะมาที่มัธยฐานประเภทที่สองนะคะมัธยฐานที่แจกแจงความถี่ค่ะ มัธยฐานที่แจกแจงความถี่ก็คือแปลว่ามันต้องเป็นโจทย์ลักษณะที่มีตาราง อ่าเพื่อบ่งบอกความถี่ออกมานะคะเช่นเดิมค่ะแต่ตรงนี้ที่เป็นตารางค่ะมันจะมีการเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยอยู่แล้วถูกไหมไอ้จากน้อยไปหามากอยู่แล้วนะคะดังนั้นนะในส่วนของตัวนี้นะคะจะทำการหาค่าความถี่สะสมค่ะหาค่าความถี่สะสมนะคะเพื่อที่เราจะหาตำแหน่งที่มัธยฐานนั้นอาศัยอยู่นะคะมีตำแหน่งที่ของมัธยฐานหาได้ด้วยการ n หารด้วยสองเห็นไหมคะใช้สูตรนี้นะ n หารด้วยสองซึ่งตรงข้ามกับเมื่อสักครู่นี้นะถ้าเมื่อสักครู่นี้จะเป็น n บวกหนึ่งหารด้วยสองนะดูดีๆนะคะมันแตกต่างกันนะ หรือตำแหน่งที่ของมัธยฐานเท่ากับ L บวก I วงเล็บ n หารสองลบด้วยซิกมา เอฟ แอล แล้วก็หารด้วย เอฟ เอ็ม อ่ะเราจะงงว่าเฮ้ยไอตัวเลขตรงนี้มันหมายความว่ายังไงเดี๋ยวมันจะมีวิธีการแทนค่าให้ดูนะคะว่า L มาจากไหน I มาจากไหนเนาะเดี๋ยวอาจารย์พูดให้ฟังอีกทีตอนตัวอย่างได้ตัวอย่างนะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะสำหรับเรื่องมัธยฐานของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะคะโจทย์บอกว่าข้อมูลต่อไปนี้เป็นราคาสินค้าชนิดหนึ่งหน่วยเป็นบาทซึ่งสืบราคามาจากร้านค้าหกล้านเป็นดังนี้หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจงหามัธยฐานของราคานะคะเห็นไหมหนูดูนะตัวข้อมูลมันจะมีทั้งหมดหกตัวนะคะมีข้อมูลทั้งหมดหกตัวนี้นะ ให้เราทำอะไรให้เรานำข้อมูลเห็นไหมคะเรียงจากค่าน้อยที่สุดไปหาค่าที่มากที่สุดนะคะก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะจากสูตรเลยเห็นไหมสูตรมันอยู่ตรงนี้เนาะสูตร ตำแหน่งที่ของมัธยฐานนะคะหรือว่าหนูจะเขียนตัวย่อว่า M E D ก็ได้แล้ว เมต เนาะ n บวกหนึ่งส่วนสองอ่าเพราะว่าอันนี้เป็นแบบไม่ได้แจกแจงความถี่ใช่ไหมลูกจะใช้สูตรนี้นะคะ n บวกหนึ่งหารด้วยสอง n มีกี่จำนวนคะโจทย์บอกอยู่แล้วว่ามีหกล้านดังนั้น n คือหกนะคะก็แทนค่าลงไปเลย n บวกหนึ่งส่วนสองค่ะเท่ากับเจ็ดหารด้วยสองคำตอบที่ได้ก็คือตำแหน่งที่อ่าจำดีๆนะตำแหน่งที่ สามจุดห้า หลายคนอาจจะชอบตอบว่ามัธยฐานของราคาสินค้านี้มีค่าเท่ากับ สามจุดห้า อันนี้คือว่าผิดนะคะเพราะว่าสูตรนี้เราบอกอยู่แล้วว่าเราหาตำแหน่งนะลูกนะหาตำแหน่งนะคะอ่ะจะได้ค่ามัธยฐานอยู่ในตำแหน่งที่ สามจุดห้า ของข้อมูลชุดนี้คืออยู่ระหว่างเราลองมานับค่ะอันนี้ตำแหน่งที่หนึ่งถูกไหม ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งที่ห้า และตำแหน่งที่หก ดังนั้นค่ามัธยฐานจะอยู่ระหว่างสามกับสี่ตรงนี้ค่ะ จะอยู่บริเวณตรงนี้ ดังนั้นเราก็จะถือว่าเฮ้ยเราจะเอามันรู้ได้ไงว่าบริเวณตรงกลางตรงนี้มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะลูก มันอยู่ระหว่างหนึ่งร้อยห้าสิบหกกับหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะคะ ถ้าใครมองอันเนี้ยเราจะบอกว่ามันก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบหกไงคะอาจารย์ แต่ถ้ามันเป็นกรณีแบบอื่นเนาะ หนูจะต้องหาค่าแบบนี้นะคะ ก็คือนำมัธยฐานที่เราหาได้ ถ้าเป็นกรณีที่อยู่ในระหว่างกึ่งกลางกันนะ ให้เอาตัว ตำแหน่งที่สามและตำแหน่งที่สี่นะคะ เห็นไหมอันนี้คือตำแหน่งที่สาม อันนี้คือตำแหน่งที่สี่ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบหกบวกหนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วหารด้วยสองเราจะได้ค่าตรงกลางตรงนี้มานะคะคำตอบหนึ่งร้อยห้าสิบหกบวกหนึ่งร้อยห้าสิบหกก็เท่ากับสามร้อยสิบสองหารด้วยสองมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบหกดังนั้นหนูตอบได้แล้วค่ะดังนั้นมัธยฐานของราคาสินค้าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทค่ะ ไปดูที่ตัวอย่างที่สองกันค่ะตัวอย่างที่สองนะคะ บริษัทวิจัยตลาดจำกัดมีผลการ กำไรสุทธิตลอดสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาดังนี้ ห้าสิบหก ห้าสิบ หกสิบสอง หกสิบแปด เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ แปดสิบแปด หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ และหนึ่งร้อยสามสิบ หน่วยเป็นหมื่นราหมื่นล้านนะคะจงหามัธยฐานของกำไรสุทธิตลอดสิบเอ็ดปีอ่าเขาบอกว่าให้หามัธยฐานของกำไรสุทธิตลอดสิบเอ็ดปีดังนั้นหนูรู้ n ยังรู้ว่า n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ n มีค่าเท่ากับสิบเอ็ดถูกไหมลูกอ่า n มีค่าเท่ากับสิบเอ็ดนะดังนั้นก่อนที่จะทำอะไรเลยนี่เลยเอาข้อมูลมาเรียงนะคะจากน้อยที่สุดไปหาค่ามากที่สุดนะคะเรียงเรียงมาเรื่อยๆนะคะห้าสิบ ห้าสิบหก หกสิบสอง หกสิบแปด เจ็ดสิบห้า แปดสิบแปด เก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่และหนึ่งร้อยสามสิบนะคะเรามาดูค่ะตำแหน่งที่ของมัธยฐานเนาะอันนี้ไม่ได้แจกแจงความถี่ใช่ไหมลูกยังใช้สูตรเดิมนะคะสูตรก็คือ n บวกหนึ่งหารด้วยสองนั่นเองนะคะ n ก็คือมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดถูกไหมแทนค่าลงมานะคะเห็นไหมแทนค่าลงมานะคะคือสิบเอ็ดบวกหนึ่งหารด้วยสองก็เท่ากับสิบสองส่วนสองเท่ากับหกดังนั้นเรามานับกันค่ะว่าตำแหน่งที่หกคืออะไรอ่ะห้าสิบเป็นหนึ่ง ห้าสิบหกเป็นสอง หกสิบสองเป็นสาม หกสิบแปดเป็นสี่ เจ็ดสิบห้าเป็น ห้าและแปดสิบแปดเป็นหกค่ะดังนั้นตัวตำแหน่งมัธยฐานเราอยู่ที่แปดสิบแปดค่ะลูกซึ่งอันนี้ไม่ได้มีระหว่างใครไม่ได้มีจุดใครใช่ไหมหนูสามารถตอบได้เลยว่า ดังนั้นมัธยฐานของกำไรสุทธิเท่ากับแปดสิบแปดหมื่นล้านอ่าแปดสิบแปดหมื่นล้านเขียนให้ถูกนะอย่าเขียนเป็นเหมือนตัวเลขแค่เหมือนตัวหนังสือแบบด้านบนเนาะก็แปดหมื่นก็คือ ถ้าแปดสิบแปดหมื่นล้านก็คือ แปดแสนแปดหมื่น บาทนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างที่สามกันค่ะมัธยฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่อ่ะรอบนี้มาแบบแจกแจงความถี่แล้วนะ อ่ะจากตารางแจกแจงความถี่คะแนนเอ่อสอบของนักเรียนสี่สิบคนเขาบอก n เรามาแล้วว่า n คือสี่สิบคนนะจงหามัธยฐานถ้าเป็นลักษณะโจทย์แบบนี้ค่ะอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าเป็นในกรณีแจกแจงความถี่นะคะเราจะต้องหาความถี่สะสมก่อนความถี่สะสมหาได้อย่างไรเด็กๆดูตรงช่องนี้ค่ะ ช่องคะแนนเนาะเว้นเอาไว้ช่องจำนวนนะคะก็คือ f เนาะความถี่ f ก็คือความถี่นั่นเองดังนั้นเราบอกว่าเราจะหาความถี่สะสมใช่ไหมคะไปดูเรียงทีละชั้นนะอันตภาคชั้นแรกนี้นะชั้นแรกมีความถี่คือห้าใช่ไหมลูกก็ใส่เลขห้าลงมาเลยค่ะความถี่สะสมคือการนำความถี่ในชั้นก่อนหน้ามาบวกกับชั้นถัดไปนั่นเองนะคะห้าเอาห้ามาบวกกับเจ็ดถูกไหมอ่ะห้ามาบวกกับ เจ็ดเป็นสิบสองต่อมาสิบสองบวกกับสิบสองค่ะเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกกับสิบเอ็ดค่ะเป็น สามสิบห้า และสามสิบห้ามาบวกกับห้าเป็นสี่สิบซึ่งถูกไหมคะเขาบอกแล้วว่ามีนักเรียนอยู่สี่สิบคนดังนั้นถูกต้องนะคะลูกนะอ่ะทีนี้ เราจะไปหาตำแหน่งที่ของมัธยฐาน ที่มันอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมเราจะมีสูตรในการคิดก็คือ n ส่วนสองนะคะ n ส่วนสองก็คือมี n เท่ากับเท่าไหร่สี่สิบถูกไหมลูกหารด้วยสองเท่ากับ สี่สิบหารสองเหลือยี่สิบถูกไหมลูกอ่ะสอง หนึ่ง สอง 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 สี่เหลือยี่สิบนะคะทีนี้พอเหลือยี่สิบแล้วให้เราทำยังไงนะคะอาจารย์ขออนุญาตเปลี่ยนสี ตัวปากกานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เราเห็นส่วนที่มันแตกต่างกันเนาะอ่ะดังนั้นนะคะเราจะบอกได้ว่ามัธยฐานนะคะลูกจะอยู่ที่ ช่องอันตภาคชั้นตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าให้เรามาดูยังไงนะคะอยู่ตรงนี้นะคะปึ๊บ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 นี่ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวนะ อยู่ระหว่างตรงนี้ทำไมถึงอยู่ระหว่างตรงนี้เห็นไหมคะเขาบอกว่าตำแหน่งที่ของมัธยฐานที่อาศัยอยู่เนี่ยมันมีอยู่ อยู่ตรงตำแหน่งที่ยี่สิบใช่ไหมลูกให้เรามาดูค่ะว่าชั้นไหนที่มันมีความถี่สะสมอยู่ตรง ยี่สิบแบบมันอยู่ตรงช่องมันอยู่อันตภาคชั้นไหน ซึ่งนี่ค่ะมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมลูกมันอยู่ตรงนี้ระหว่างยี่สิบสี่เพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้มันคือสิบสองดังนั้นแปลว่ามันอยู่ในชั้นนี้ค่ะมันอยู่ในชั้นนี้นะมันอยู่ในชั้นนี้นะคะทีนี้ต่อมาค่ะตามสูตรเลยหนูดูสูตรนะ L บวก I วงเล็บ n ส่วนสองลบด้วยซิกมา เอฟ แอล หารด้วยเอ่อ เอฟ เอ็ม นะคะแล้วก็วงเล็บปิดเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูค่ะ L คือขอบล่างของอันตภาคชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ใช่ไหม หนูดูตรงนี้ค่ะอาจารย์เอ่อขอบล่างมันก็คือสามสิบเอ็ดถูกไหมลูกแต่ในกรณีแบบนี้ค่ะถ้ามันเป็นในช่วงของอันตภาคชั้นแบบนี้เราจะเคยได้ยินใช่ไหมว่าถ้ามันเป็นทศนิยมเราจะปัดขึ้นใช่ไหมคะถ้าเป็นจุดห้าอ่ะอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ อันตภาคชั้นนี้จะเริ่มจาก สามสิบจุดห้า ค่ะลูก สามสิบจุดห้า ดังนั้นขอบล่างของมันก็คือ สามสิบจุดห้า L นะ L คือ สามสิบจุดห้า นะคะ บวกด้วย I ใช่ไหมลูกบวกด้วย I I คือ ความกว้างของอันตภาคชั้นที่มีมัธยมัธยฐานอยู่ใช่ไหมลูกอ่ะเราหาความกว้างได้อย่างไรนะคะความกว้างนะคะความกว้างของอันตภาคชั้นนะคะหาได้อย่างไรเนาะ ให้เราถ้าใครเอ้ยถ้ามันเป็นตัวเลขนิดเดียวหนูสามารถนับได้ถูกไหมลูกเอานิ้วขึ้นมานับอ่ะไม่เชื่อลองดู สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าและสี่สิบอ่ะดังนั้นความกว้างของอันตภาคชั้นมีเท่าไหร่ลูก สิบถูกไหม เอาแต่ถ้าเป็นกรณีที่มันเยอะมากๆเหรอคะอาจารย์ทำยังไงคะหนูเอาอันตภาคชั้นขอบล่างก็คือสี่สิบนะ ลบกับขอบอ่าขอบบนลบขอบล่างอ่ะก็คือสี่สิบลบสามสิบเอ็ดเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือเก้าถูกไหมแล้วก็ให้บวกตัวมันเองอีกหนึ่งก็จะเท่ากับสิบจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะต่อมาค่ะวงเล็บ หรือว่าวงเล็บนะ n ส่วนสองก็คือ สี่สิบส่วนสองถูกไหมลูกสี่สิบส่วนสองลบด้วยซิกมา เอฟ แอล ซิกมา เอฟ แอล โจทย์บอกว่าไอ้สูตรบอกว่าอะไรเป็นผลรวมของความถี่ของทุกอันตภาคชั้นที่เป็นช่องคะแนนต่ำกว่าชั้นที่มัธยฐานอยู่ตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะนี่ก็คือเราให้เรามาดูที่ช่องนี้นะช่องนี้นะคะดังนั้นซิกมา เอฟ แอล ของเราก็คือสิบสองอ่ะเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะว่าสิบสอง หารด้วย เอฟ เอ็ม ใช่ไหมคะ เอฟ เอ็ม คือเป็นความถี่ของชั้นที่มีอันตภาคชั้นอ่ะมัธยฐานอยู่ก็คือตรงนี้ค่ะคือสิบสองอ่ะสิบสองก็จะเป็น เอฟ เอ็ม ถูกไหมอ่ะดังนั้นเราใส่แทนลงไปตรงนี้เลยค่ะว่าสิบสอง เสร็จแล้วค่ะหนูก็คิดหาสูตรต่อไปเลยอ่ะสูตรต่อไปนะคะ เวลากรณีแบบนี้ให้เราคิดในวงเล็บก่อนเสมอนะคะให้เราคิดในวงเล็บก่อนเสมอนะ ขอโทษทีนะคะฉันเขียน ไม่ตรงแล้วอ่ะ ทีนี้ค่ะสี่สิบหารสองเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือยี่สิบถูกไหม ยี่สิบลบสิบสองหารด้วยสิบสอง ใครอย่าเผลอตัดตัดแบบนี้นะไม่ได้นะคะอ่ะเอามา สามสิบจุดห้า บวกด้วยสิบในวงเล็บจะเหลืออะไรยี่สิบลบสิบสองเหลือแปดถูกไหมลูกแปดส่วนสิบสองนะคะแปดส่วนสิบสองแบบนี้อ่ะขออนุญาตมาต่อตรงนี้เลยนะคะแปดส่วนสิบสองปุ๊บหนูกดเครื่องคิดเลขดูได้เลยนะคะ สามสิบจุดห้า บวกด้วย สิบคูณด้วย แปดส่วนสิบสองมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด หกเจ็ด เนาะอ่ะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะคะ อ่ะมันจะมีเป็น ศูนย์จุดหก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  อะไรเงี้ยเราก็ปัดทศนิยมให้มันเหลือแค่สองตำแหน่งเนาะก็จะเป็น ศูนย์จุดหกเจ็ด นะคะ อ่ะต่อมาค่ะ สามสิบจุดห้า บวกด้วยเอาอะไรสิบมาคูณกับในวงเล็บถูกไหมลูกอ่ะสิบคูณ ศูนย์จุดหกเจ็ด ได้เท่าไหร่ สิบคูณ ศูนย์จุดหกเจ็ด ได้เท่าไหร่คะ อ่ะคำตอบที่ได้คือ หกจุดเจ็ด ค่ะ คำตอบที่ได้คือ หกจุดเจ็ด อ่ะทีนี้หนูเอามันมาบวกกันนะคะลูก สามสิบจุดห้า บวกด้วย หกจุดเจ็ด อ่ะสามสิบ ก็จะเป็น สามสิบ เท่าไหร่ สามสิบจุดห้า บวกกับ หกจุดเจ็ด คำตอบที่ได้ก็คือ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง อ่ะจุดสองเนาะ สามสิบเจ็ด จุดสอง นะคะ สามสิบเจ็ดจุดสอง อ่ะหนูก็จะตอบได้แล้วอ่ะจะตอบได้แล้วนะคะว่าเอ่อคะแนนสอบของนักเรียน มี ค่ามัธยฐานอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสอง นะคะสำหรับเรื่องมัธยฐานจบเพียงเท่านี้ค่ะ